สวัสดีค่ะฟ้าใหม่ Channel ค่ะ วันนี้นะคะใหม่สั่งบอนสีนะคะ นางไหมค่ะ สั่งครั้งแรกเลยนะคะ บอนสีตัวนี้นะคะได้มาจากจังหวัดชุมพรเลยค่ะ นี่ค่ะที่ใหม่สั่งซื้อทางออนไลน์มานะคะ แอบเปิดตะกร้าแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ค้าค่ะแพ็คดีมากเลยนะคะ ยึดทั้งข้างล่างและด้านข้างนะคะ จะมาเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ แม่ค้านะคะส่งมาให้วันเสาร์นะคะเพิ่งมาถึงวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ นี่ ดูน้องเขานะคะ นางไหม นี่ค่ะ ในราคา 350 บาทรวมส่งนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องมาไกลมากเลยมาจากชุมพรเลยนะคะใหม่จะมาเอาทิชชู่ออกนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันนะคะว่า เขาจะเป็นยังไงนะคะ ข้างใน ทิชชู่เยอะมากเลยค่ะ ทิชชู่นี่ใส่มาครึ่งกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินปลูกที่มากับทางร้านนะคะ ดูแล้วจะเป็นดิน จะมีดินปลูกนะคะ แล้วก็ มีตัวไส้เดือนด้วยค่ะ ดูแล้วจะเป็น ดินเหนียวนะคะ จะมีดินเหนียวผสมอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าก่อนที่ใหม่จะซื้อนะคะ สอบถามแม่ค้าว่าต้นนี้ได้ผ่าหัวไว้ไหม แม่ค้าบอกว่าไม่ได้ผ่าหัวนะคะ ได้มาจากแยกออกจากต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ คือสังเกตดินนะคะ ใหม่ก็จะมารื้อกระถางนะคะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะจะมีรากของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่มีไส้เดือนด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะว่าเขาจะมีหัวเล็กๆไหมนะคะ นี่ค่ะเขาจะมีหัวเล็กๆและเขาจะ มีเขี้ยวเล็กๆนะคะ ค่ะนี่ต้นเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะมาดูสีของเขานะคะ ป้ายแล้วนะคะ มี2ใบค่ะ มาดู ใบนี้เขาก็จะป้ายแล้วนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ หากใครค่ะที่สนใจนะคะอยากได้บอนสีนางไหมนะคะกับทางร้านนี้นะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ